สวัสดีครับท่านผู้รับชมคลิปวิดีโอทุกท่านพบกับผม พงษ์จินดาบรรลัยยนต์สโลแกนซ่อมให้พัง วันนี้มาล้างห้องเครื่อง Nissan NV คันนี้ครับปิกอัพคันเล็ก ซึ่งจะนำมาทำเครื่องเสียงลงในช่องพงษ์จินดาช่องหลักนะครับ ช่องนี้ก็ปรับปรุงตรงไหนส่วนไหนบ้างก็จะทยอยลง วันนี้ก็จะล้างห้องเครื่องก่อนนะครับทำไมต้องล้างก็คือ จะได้สะอาดสวยงามหนึ่งละครับสองเวลาเราซ่อมบำรุงอะไรมันก็มองดูง่าย เนี่ยบางทีมีน้ำมันเยิ้มเราจะได้สังเกตได้นะครับว่ามันเยิ้มออกจากตรงไหนได้ชัดเจน และก็เวลาเราซ่อมแซมบัตรจะต้องมุดต้องอะไร มันก็จะทำให้เราไม่เปื้อนมากนะครับ ส่วนถามว่าทำไมที่อู่เขาถึงไม่ล้างให้ อู่เขาไม่มีเวลานะครับ เราก็รถเราเองซ่อมเองฉะนั้นก็ล้างให้สะอาดดีเสียก่อนล้างสะอาดแล้วค่อยซ่อม มันจะทำให้เรา ทำงานได้ละเอียด แล้วก็ไม่สกปรกมากเวลาซ่อมบำรุงนะครับ อีกอย่างก็เนี่ยน้ำมันเครื่องมันเยิ้มมันรั่ว ซึ่งไม่รู้จุดไหนสังเกตยากตรงนี้ตรงที่จอดถอยออกมาเพื่อจะล้าง ฉะนั้นการล้างจะช่วยได้สิ่งที่ควรระวังนะครับ บางท่านบอกว่าล้างได้หรือเปล่าล้างได้ ล้างไปเกือบจะ10 คันแล้วนะครับ เพราะผมบางครั้งผมก็หารถเก่าๆมาปั้นขายซ่อมบำรุงเล็กๆน้อยๆบ้างซ่อมหนักบ้างขายนะครับทำเล่นๆก็ทำมาหลายคันแล้ว ไม่มีปัญหาล้างได้ถ้ารู้หลักการนะครับ สิ่งที่ควรระวังอย่างตัวนี้ผมถอดก็คือถอดชุดกรองอากาศออกนั้นเราต้องระวังมันจะเข้าสู่คาร์บูเรเตอร์ หรือถ้าเป็นรถหัวฉีดก็ระวังมันจะเข้าปีกผีเสื้อลิ้นปีกผีเสื้อ แล้วก็จุดที่2ก็คือจานจ่าย ก็หาอะไรมาครอบจานจ่าย แต่ผมจะล้างนะครับ ผมจะถือโอกาสถอดจานจ่ายออกล้างด้วย แล้วก็ไดชาร์จจะมีประมาณนี้ ก็หลีกเลี่ยง คาร์บูเรเตอร์ ไดชาร์จ จานจ่าย ซึ่งวันนี้ผมล้างถึงจานจ่ายไปเลย แล้วค่อยเป่าให้แห้ง ส่วนพวกน้ำยาเราก็ใช้เท่าที่มีก็ได้ หรือท่านใดมีทุนหน่อยก็ซื้อน้ำยาล้างห้องเครื่องมาใช้ ถ้าไม่มีก็พวกน้ำยาล้างจาน มัน ชะล้างคราบน้ำมันได้อยู่แล้วนะครับ น้ำยาล้างจาน น้ำยาผงซักฟอกต่างๆ ตัวนี้ผมจะฉีดน้ำก่อนเพื่อทะลวงพวกคราบหนักๆออกเสียก่อนนะครับ เมื่อคราบหนักๆออกแล้วค่อยเอาน้ำยามาค่อยๆทาประมาณนี้ครับ ส่วนฝาด้านบนเราจะล้างด้วยก็ได้ ส่วนสูตรน้ำยา ล้างไม่มีอะไรเอาของที่มีในบ้านนะครับนี่ น้ำยาล้างจานเทลงไปเลย ถ้าคราบเยอะก็ใส่เยอะหน่อย ผงซักฟอก ช่วยได้สองอย่างนี้ก็ได้ถ้ามี น้ำยาล้างรถด้วยก็ดีครับ อุ้ยเยอะไปนะ เปลืองไม่ใช่อะไรครับ ผมใช้หลายตัว ตัวนี้ช่วยได้เยอะเหมือนกันครับเบกกิ้งโซดา ผงฟูล้างล้อแม็กล้างอะไรสะอาดดีมากเลยครับ ผงฟูนี่ไว้ทำอาหารแต่เอามาล้างรถเฉยเลย แต่ถ้าไม่มีจริงก็ แค่ตัวนี้ก็ออกแล้วหรือสองตัวนี้ น้ำยาล้างจานกับผงซักฟอกหลังจากใส่ส่วนผสมแล้วคนให้มันเข้ากัน เมื่อมันเข้ากันดีแล้วเราก็ ดื่มชิมดู
อย่าดีกว่าไอ้น้อง
ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เครื่องดื่มชูกำลัง เราทำสูตรล้างห้องเครื่องสำหรับท่านที่มีเครื่องพ่นโฟมจะดีมากเลยแต่พ็อกกี้เล็กๆนี่จะพ่นไม่ออกครับฟองมันจะไปตัน ก็ใช้อย่างนี้เลยครับจากนั้นก็เริ่ม ถูไปทั่วเลยครับ หลังจาก ฉีดน้ำยาแล้วก็ขัดคราวนี้ก็ฉีดพ่นได้เลยผมก็ขัดทั้งฝากระโปรงด้วยละขัดพอประมาณ ด้านล่างผมก็ฉีดขึ้นนะครับ พยายามฉีดให้ได้มากที่สุดเพื่อชะล้างคราบต่างๆ เวลาซ่อมบำรุงมันก็ง่ายกับตัวเราเอง จากนั้นก็ฉีดล้างได้เลย หลังจากเราล้าง เรียบร้อยก็เป่าให้แห้งครับคราวนี้ โดยเฉพาะในร่องหัวเทียนแล้วก็ในจานจ่าย ส่วนถ้าไม่มีเครื่องเป่า เราก็ เข็นไปตากแดดให้มันแห้งไว้ก่อนก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ต้องตากนานหน่อยแต่ถ้าเป่านี่ มันจะแห้งเร็วกว่านะครับ ตอนนี้ผม ล้างสะอาด ทั้งฝาด้านบน เครื่องยนต์สะอาดสะอ้านเห็นไหมครับปราศจากคราบน้ำมันแล้วตรงนี้เยิ้มๆเมื่อก่อนนี่ก็แห้งๆลองขับดูแล้วก็สังเกตอาการว่า มันซึมเยิ้มจากจุดไหนให้สวยกว่านี้ก็พ่นแลกเกอร์ ให้มันเงาเงาตามสีดำมันจะดำขึ้น นะครับสีขาวก็จะขาวเงาขึ้นสวยขึ้นเดี๋ยวลองสตาร์ทดูถ้าเดินไม่นิ่งก็ค่อยแกะ จานจ่าย ผมก็จะสังเกตอาการนะครับน้ำมันมันออกจากจุดไหน แล้วค่อยไปแก้ไขไปทำเวลาทำจะได้ไม่ เลอะเทอะมาก สะอาดสะอ้านขึ้นเยอะครับ ดูดีขึ้นมาหน่อย เดี๋ยวผมลองสตาร์ทแต่ รอบอาจจะไม่นิ่งเพราะว่า น้ำอาจจะเข้าจานจ่ายซึ่งในนั้นมันแห้งช้า ก็โอเคใช้ได้นะครับ สะอาด แล้วก็สตาร์ทติดเช่นเดิมแต่รอบเดินเบายังไม่นิ่งอาจจะด้วยผมถอด ชุดกรองนะครับการดูดต่างๆมันก็ผิดเพี้ยนไปต้องใส่ชุดกรองชุดท่อต่างๆ ชดเชยรอบต่างๆให้ครบนะครับ ลอยไว้หลายท่อเลย เนี่ย แบบนี้ครับ ก็มีส่วนนี่ด้วย นะครับก็วิธีล้าง ใช้ได้นะครับ ล้างให้สะอาด ก็ดูแลกันไปรถเก่าก็ติดตามดูนะครับว่าผมจะได้ทำจุดไหน เท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือ ยางหุ้มเพลาขับด้านขวาด้านคนขับ ซึ่งเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ ก้มลงไป ยางหุ้มเพลาขับตัวในฉีกขาด ฝาหม้อน้ำ ยางขาดจะไปหามาใส่ดูว่าน้ำที่มันหายไปเป็นเพราะฝาหม้อน้ำถ้าหายก็คือจบถ้าไม่หายก็ต้องหาจุดรั่ว นะครับแล้วก็ยางหุ้มเพลาขับ คร่าวๆที่ต้องทำแล้วก็มีน้ำมันหยดบริเวณนี้ไม่รู้ว่าจากจุดไหนต้องลองขับใช้งานดูก่อน แล้วก็จะมาทำคลิปนะครับ ว่าทำอะไรบ้างนะครับโอเคครับคลิปนี้ ก็ ล้างเครื่องยนต์เสนอแนะสอบถามพูดคุยทักทายงานตัวคอมเมนต์นะครับด้านล่างคลิปวิดีโอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ เพียงนี้อย่าลืมติดตาม EP ต่อไปคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกท่านที่ รับชมครับสวัสดีครับ